รถครอบครัวตัวท็อป สภาพสวยพร้อมใช้งาน Honda CR-V สองจุดสี่ ES โฟร์ Wheel Drive ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น สภาพสวย ๆ เลยนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบแปด ได้ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ มาในสีขาวมุกสีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ด้านนี้นะครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเบาะด้านหลังแถว สอง นะครับ มีช่องแอร์แถว สอง ให้เรียบร้อยนะครับ กว้างขวางนั่งสบายๆนะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมสำหรับภายในเนี่ยสภาพกริบๆเลยนะครับผมเบาะหนังเนี่ยปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับมี Memory Seat ได้ สองตำแหน่ง หลังคาซันรูฟหรูหราดูพรีเมียมนะครับคอนโซลด้านหน้าเรียบหรูดูสปอร์ตนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้นะครับแล้วก็มี Honda Lane Watch ในส่วนของจอกลางมีให้เรียบร้อยพร้อมกล้องถอย Air Auto Digital เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold Econ Mode มีให้ครบ Wireless Charger ครบครันทั้งฟังก์ชัน และความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับฟังก์ชันแน่น ๆ แบบนี้ราคาคุ้มค่าเพียง